หรือโควิดสายพันธุ์อินเดีย
ค่ะ
มันก็ยังมาถึงไทยได้เหมือนกันเพราะเรื่องแบบนี้ห้ามประมาทนะครับ
ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าเชื้อโรคมันก็มีการวิวัฒนาการมันเหมือนกัน
อืม
ยิ่งวัคซีนมีมาเท่าไหร่เชื้อโรคเองมันก็มีภูมิต้านทานตัวมันเหมือนกัน
ได้หกหมดแล้วขนม มาเก็บทิ้งไง แดกหมดทำไมไม่ทิ้งวะ
อืม
เห็นไหมว่ากลายพันธุ์เมื่อไหร่เนี่ยก็ยิ่งติดเร็วขึ้น
โสโครกจริงเลย
ติดง่ายขึ้น
อะไรวะ
เดลต้าที่เราศึกษากันมาพูดคุยกันมาเขาบอก 10
กินหมดไม่รู้ทิ้งเอามาวางไว้ทำไมวะ
มึง
นาทีเนี่ยสามารถลงปอดได้ละ
ถึงบ่นเหรอ
อืม
นะแล้วก็มันสามารถยึดเกาะอยู่ในปอดเราเร็วขึ้นแล้วก็สู้กับภูมิต้านทานเก่งขึ้นว่าอย่างนั้นเพราะ
เฮ้ย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ฉะนั้นต้องเข้มงวดขึ้นจริง
มึงอะไรเดี๋ยวทำนะ
เราต้องแข็งแกร่งแล้วก็สู้ๆเอาไว้นะครับหน้ากากอนามัยสวมใส่ตลอดเวลาเมื่อออกไปข้างนอกหรือบางทีอยู่ในบ้าน
ไม่ทำหรอกไม่ทำหรอก
ที่หน้ามึงทองทอง
อยู่กันหลายๆคนก็ต้องสวมใส่กันด้วยนะ
อันนี้
นี่
ล้างไม้ล้างมือกันให้บ่อยๆนะครับ
สำคัญ เป็นเรื่องเตือนกันในช่วงที่พูดถึงกันมากนะคะเอาเป็นว่าเรื่องต่างๆเกี่ยวกับโควิดเราจะติดตามกันต่อเนื่องกับไทยรัฐทีวี
เอาไว้จุ๋ยอ่ะ
เรื่องมีความคืบหน้าด้วยเหมือนกันแต่ตอนนี้
อย่าเดี๋ยวเข่าโดนน้อง
เดียวเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะ
เอาเราจับมันเร็วจับมันเร็ว
อยากจะให้ดูเรื่องนี้หน่อย
ขาโดน
ใส่ตู้ใส่ตู้
อยู่ที่ปราจีนเรียกร้อง